เมื่อแฟลชเสร็จเรียบร้อยแล้วที่มือถือมันก็จะ reboot ตัวเองอัตโนมัติเลย แล้วก็ ตัว command บนหน้า โปรแกรมหน้าต่างที่รันคำสั่งเมื่อสักครู่ก็จะหายไปเลย แล้วมือถือของเรามันก็จะ reboot นะครับ แล้วเราก็จะชุบชีวิตเจ้าตัว ROG Phone 2 ของเราได้อีกครั้งหนึ่ง มันก็จะกลับไปเป็น ROM ของเจ้าตัว เวอร์ชัน WW ตามที่เราติดตั้งไป ตอนนี้มันก็ทำการ reboot ตัวเองอยู่อีกครั้งหนึ่ง แฟลชไม่นานครับ ประมาณ ไม่ถึง 10 นาทีก็เสร็จ ประมาณ 5-6 นาที แค่นี้เราก็ได้มือถือของเรากลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ไม่ต้องเข้าร้านใดๆทั้งสิ้นเลย ไม่ต้องไปร้านให้เสียตังค์อะไรเลย ขอแค่มีคอม ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องปลดล็อกเครื่องนะ ก็สามารถทำได้ เดี๋ยวผมจะถอดออก กระบวนการนี้อาจจะใช้เวลาสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราก็รอมันเรื่อยๆ ตอนนี้ตัวเครื่องก็ ทำการกู้กับ ROM ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว แล้วผมจะทำการรูทเครื่อง ก็ได้ทำการแฟลชเจ้าตัว TWRP เข้ามาเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะมาทำการรูทเครื่องกัน ก็ แฟลช magisk เลย แฟลชไฟล์ zip magisk อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผม backup ไว้ก่อน ผมก็จะเลือก backup เพียงแค่บนไฟล์ boot image แค่นั้นพอ เมื่อผม backup เสร็จแล้ว ผมก็จะแฟลชมันเลย ก็เลือกไฟล์ zip magisk แล้วก็แฟลชมันเลย แล้วเดี๋ยวผมจะทำการ คัดลอก ไฟล์ boot image เมื่อสักครู่ออกมา ไฟล์ boot image ที่เรา backup มันไว้เมื่อสักครู่ครับ เราจะนำมันออกมา เก็บไว้ในบนคอมพิวเตอร์ของเรา เพื่อมัน ถ้าหากว่ามันมีอาการดับอะไรในรอบหน้า เราจะได้ใช้ไฟล์นี้ในการ กู้คืนเครื่องกลับมาได้เลย เราก็จะเข้าไปที่ TWRP แล้วก็ backup แล้วก็ เลือกไฟล์ boot image เมื่อสักครู่กลับมาได้เลย แล้วเราก็จะ copy ทั้งโฟลเดอร์ไปเลยนะ นี่ครับ ก็ คัดลอกมา แล้วก็มาที่ ผมก็จะเก็บไว้ในเครื่องผมนั่นแหละ เอาตรงไหนที่ก็ได้ที่เราจำได้ แล้วผมก็จะเปลี่ยนชื่อไป ทีนี้ที่มือถือของเรา ก็ทำการรีบูตเครื่องได้เลย แบตก็จะหมดนะครับ เมื่อเราทำการติดตั้งไฟล์บูตเมื่อสักครู่แล้ว ไฟล์ root เมื่อสักครู่ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการตั้งค่า safety net อะไรต่างๆกันอีกทีหนึ่ง นะครับ ไฟล์ magisk ของเรา เปิดขึ้นมาแล้วก็ทำการอัปเดตให้เป็น magisk ตัวล่าสุด ช้ามาก ผมจะเชื่อมต่อ Wi-Fi นะ เพื่อความรวดเร็วของอินเทอร์เน็ต แล้วก็ทำการอัปเดต magisk ติดตั้งโดยตรง ตัวนี้เราจะ fix safety net นะ อัปเดต root แล้วก็จะ fix safety net ของเครื่อง เพื่อ ทำให้ใช้โปรแกรมในการ เล่นเกมได้โดยที่ผ่านการตรวจสอบ ตัวนี้ ที่ทำเมื่อสักครู่เนี่ยเช็ค safety net นะ safety net ตอนนี้ เป็นสีฟ้า เพราะ เราใช้ตัว Expose ในการซ่อน ตัวนี้นะ Expose ในการซ่อน root แล้วก็เป็นตัว Hidden Core Module เพื่อทำให้ตัว Magisk ของเรามันผ่านระบบการตรวจสอบ เพื่อเราจะใช้โปรแกรมแอปพลิเคชันต่างๆ เหล่านี้ ในการแฮกเกมหรือว่าในการใช้งานโปรแกรมโปรแกรมอะไรต่างๆ โดยที่ผ่านระบบการตรวจสอบได้ เราก็ต้องทำให้ตัว Safety Net ของตัวเนี้ย มันขึ้นสีฟ้าอย่างนี้ โอเคนะครับ แต่ตอนนี้ Magisk มันต้องอัปเดต เมื่ออัปเดตเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ reboot เครื่องกัน restart เมื่อมือถือของเรา restart มาอีกรอบนึง ก็เนี่ยครับ Magisk ของเราก็จะเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดแล้ว 22.1 นะครับ ก็เป็นนั้น เราก็สามารถใช้โปรแกรมต่างๆ ในการเล่นเกมได้แบบว่า สบายใจแล้ว นะครับ ทีนี้เราก็ต้องไม่ต้องกังวลว่าเราจะถูกแบนหรือว่าอะไรละ เราก็ใช้ได้อย่างสบายใจเลย โอเคนะครับ มีปัญหาใดๆทักหาผมได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ อันนี้เป็นมือถือลูกค้าเอามาให้ทำเป็น ROG Phone 2 นะครับ หากใครอยากทำแบบ นี้ก็สามารถติดต่อมาที่ผมได้นะครับ จะ ROG ตัวไหนก็ทำได้หมดเลยครับ ขอบคุณมากนะครับ